เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ได้นำนายมงคลกาญจนพาสน์ ในนามบริษัทบางกอกแลนด์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินที่มอบให้มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพื่อสร้างอาคารที่ทำการถาวรจำนวน สามสิบ ไร่ ที่ดินดังกล่าว อยู่ในบริเวณที่จัดสรรเมืองทองธานีถนนแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี โดยได้เริ่มก่อสร้างอาคารกลุ่มแรกในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการถาวรของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก การก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และย้ายที่ทำการชั่วคราวเข้ามาเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อเป็นสิริมงคลในโอกาสที่มหาวิทยาลัยได้ย้ายเข้าสู่ที่ทำการถาวร ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยจัดให้มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป และเจิมป้ายมหาวิทยาลัย ในวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาทรงเปิดอาคารที่ทำการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ณ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ ได้รับบริจาคจากบริษัทบางกอกแลนด์ประมาณ สามสิบ ไร่ และจัดซื้อเพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้า ไร่